คำว่าตักเตือนคือให้สติ เล่ากันมาว่า เมื่อโคปกะเทพบุตรเห็นคนธรรพ์เหล่านั้นจึงใคร่ครวญว่า เทพบุตรเหล่านี้มีรัศมีเหลือเกิน ทำกรรมอะไรไว้หนอจึงได้มา ได้เห็นว่าเป็นพวกภิกษุ จากนั้นก็ใคร่ครวญอีกว่า พวกภิกษุมีปกติทำให้บริบูรณ์ในศีลทั้งหลายหรือไม่ ได้เห็นว่ามีปกติทำให้บริบูรณ์ ใคร่ครวญต่อไปว่า มีปกติทำให้บริบูรณ์ก็เถอะ คุณพิเศษอย่างอื่นมีหรือไม่มี ได้เห็นว่าเป็นพวกมีปกติได้ฌาน ใคร่ครวญต่อไปอีกว่า ถึงมีปกติได้ฌานก็ช่างเถอะ เป็นชาวไหนกัน ได้เห็นว่าเป็นผู้มารับบาตรประจำตระกูลของเรานั่นเอง จึงคิดว่า ธรรมดาผู้มีศีลบริสุทธิ์ย่อมเกิดในเทวโลกหกชั้นในชั้นที่ต้องการ แต่พวกนี้ไม่เกิดในเทวโลกชั้นสูง ธรรมดาผู้ได้ฌานย่อมเกิดในพรหมโลก แต่พวกนี้ไม่เกิดในพรหมโลก ส่วนตัวเราตั้งอยู่ในโอวาทของพวกนี้ เกิดเป็นบุตรที่บัลลังก์ของท้าวสักกะจอมทวยเทพ ผู้เป็นเจ้าแห่งเทวโลก พวกนี้เกิดในหมู่คนธรรพ์ที่เลว ขึ้นชื่อว่าพวกคนธรรพ์นั่น ใครๆเขาก็เจอ แต่เป็นพวกบุคคลที่เอากระดูกมาเจาะ วงเล็บ คล้องคอ วงเล็บปิด เต้นกันไปเต้นกันมาเท่านั้นเอง จึงเตือนด้วยคำเป็นต้นว่า ชื่อว่าเอาหน้าไปไว้ไหน ในบทเหล่านั้น คำว่าเอาหน้าไปไว้ไหน ความว่า เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงหันพระพักตร์มาแสดงธรรมอยู่ พวกท่านมัวเอาหน้าไปไว้ไหน หรือมัวแต่ส่งใจไปที่อื่น มองนั่น มองนี่ หรือมัวแต่หลับอยู่ คำว่า รูปที่ไม่น่าดูเสียเลย คือไม่เหมาะที่จะเห็น สภาพที่ไม่น่าดู คำว่า พวกสหธรรมิก คือผู้ประพฤติธรรม ได้แก่ทำบุญในศาสนาของพระศาสดาองค์เดียวกัน คำว่า แห่งเทพบุตรเหล่านั้นพระเจ้าข้า ความว่า แห่งเทพบุตรเหล่านั้น ผู้ที่ถูกโคปกะเทพบุตรกล่าวอย่างนั้นแล้ว ตักเตือนอีกด้วยคำเป็นต้นว่า โอ้พวกท่านช่างไร้ยางอาย ช่างไม่มีความขายหน้า เทพสองท่านกลับได้สติในทันดีทันใดทีเดียว คำว่า หมู่พรหมปุโรหิต คือได้ยินว่า เทพบุตรเหล่านั้นพากันคิดว่า ขึ้นชื่อว่าพวกนักฟ้อนที่ฟ้อนรำ ขับร้อง ดีดสีตีเป่ามาแล้ว ก็ต้องได้ค่าจ้างรางวัล ส่วนโคปกะเทพบุตรนี้ ตั้งแต่เวลาที่เราเห็น เอาแต่ปะทุเปรี้ยเปรี้ย เหมือนเอาเกลือโรยใส่เตาไฟ นี้มันอะไรกันหนอ เมื่อใคร่ครวญต่อไป ก็เห็นว่าตนเป็นสมณะ มีศีลบริสุทธิ์ ได้ฌาน และก็เป็นผู้รับบาตรประจำตระกูลของโคปกะเทพบุตรนั้นเสียด้วย แล้วมาทราบว่า ธรรมดาผู้มีศีลบริสุทธิ์ ย่อมเลือกเกิดในเทวโลกทั้งหกชั้นได้ ผู้ได้ฌานก็ย่อมเกิดในพรหมโลก แต่พวกเราทั้งในเทวโลกชั้นสูง ทั้งในพรหมหาได้เกิดได้ไม่ โคปกะเทพบุตรนี้ เคยเป็นสตรีตั้งอยู่ในโอวาทของพวกเรา ยังได้เกิดสูง พวกเราเป็นภิกษุ ประพฤติพรหมจรรย์ในพระผู้มีพระภาคเจ้า เกิดในพวกคนธรรพ์ที่เลว เหตุนั้น โคปกะเทพบุตรนี้ จึงข่มพวกเราอย่างนี้ได้ จึงต่างก็ยอมฟังถ้อยคำของโคปกะเทพบุตรนั้น ในเทพทั้งสามท่านนั้น สองท่านกลับได้ความระลึกถึงฌานที่หนึ่ง เอาฌานมาเป็นบาท แล้วก็พิจารณาสังขาร ตั้งอยู่ในอนาคามิผลนั่นแหละ ทีนั้น อัตภาพชนิดท่องเที่ยวในกาม ซึ่งเป็นสภาพที่เล็กน้อยของพวกท่านเหล่านั้น ทรงอยู่ไม่ไหว ฉะนั้นทันใดนั่นเอง ท่านก็เคลื่อนไปเกิดในชั้นพรหมปุโรหิต และกายของพวกเขาที่อยู่ในชั้นพรหมปุโรหิตนั้นก็เกิดแล้ว เพราะเหตุนั้นท้าวสักกะจึงตรัสว่า พระเจ้าข้า แห่งเทพบุตรเหล่านั้น ผู้ที่โคปกะเทพบุตรตักเตือนแล้ว เทพสองท่านกลับได้สติในทันทีทันใดทีเดียว เข้าถึงหมู่พรหมปุโรหิตแล้ว ดังนี้ ในคำเหล่านั้น คำว่าในทันทีทันใดทีเดียว คือกลับได้สติในอัตภาพนั่นเอง พึงเห็นอธิบายในคำนั้นว่าอย่างนี้ว่า ก็ยังอยู่ในที่นั้นนั่นเอง เคลื่อนแล้วกลับได้กลายเป็นพรหมปุโรหิต คือสรีระเป็นพรหมปุโรหิต คำว่า แต่เทพบุตรท่านหนึ่ง คือเทพบุตรท่านหนึ่ง ทำลายความติดใจยังไม่ได้ ก็อยู่ครองกาม คือยังอยู่ประจำ คือยังอาศัยอยู่ในกามาวจรภพนั่นเอง คำว่า และบำรุงสงฆ์ คือบำรุงสงฆ์ด้วย คำว่า เป็นธรรมดี คือด้วยความที่พระธรรมเป็นธรรมดี คำว่า เข้าถึงไตรทิพย์ คือเกิดในไตรทิพย์ ได้แก่ ไตรทศบุรี คำว่า เข้าอาศัยอยู่ในหมู่นักดนตรี คือเป็นผู้เข้าอยู่อาศัยในหมู่คนธรรพ์ คำว่า ก็พวกเราผู้ที่เมื่อก่อนเป็นมนุษย์ คือเมื่อก่อนนี้พวกเราผู้ที่เป็นมนุษย์ พึงประกอบกับคำนี้ว่า ข้าพเจ้าบำรุงด้วยข้าวนา แล้วทราบใจความ คำว่า ยังได้ชำระเท้า คือเข้าไปใกล้เท้า แล้วทั้งบูชาด้วยการเพิ่มการล้างเท้า และการทาเท้า ทั้งไหว้ที่เท้า คำว่าในนิเวศของตน คือในเรือนของตน สำหรับบทนี้ ก็ต้องเอาไปเชื่อมกับบทว่า บำรุงแล้วนี้เหมือนกัน คำว่า พึงรู้ในเฉพาะตัว คือพึงรู้ได้ด้วยตนเอง คำว่า สุภาษิตทั้งหลายของพวกพระอริยะ คือสุภาษิตทั้งหลายของพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้า ที่พวกท่านกล่าวอยู่ คำว่า แต่ส่วนพวกท่านนั่งใกล้ผู้ประเสริฐ คือนั่งอยู่ใกล้พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าผู้สูงสุด บทว่าอันยอดเยี่ยม คือ หรือในพระพุทธศาสนา บทว่าพรหมจรรย์ ได้แก่ ความประพฤติที่ประเสริฐสุด บทว่า ความอุบัติของพวกท่าน ได้แก่ ความเข้าถึงของพวกท่าน คำว่า เมื่อข้าพเจ้าอยู่ในอาคาร ได้แก่ เมื่อข้าพเจ้ายังอยู่กลางเรือน คำว่า สวาชะ ตัดบทว่า โสอัชชะ แปลว่า โคปกะเทพบุตรนั้นในวันนี้ ท่านเรียกโคปกะว่า สาวกพระโคดม ในที่นี้ว่า อันสาวกพระโคดม คำว่า มาพร้อมแล้ว คือประชุมกันแล้ว คำว่า เอาเถิด มาเร่งพยายามกันเถิด คือเอาเถิด มาขมักเขม้นพยายามกันเถิด คำว่าโน ในบทว่า พวกเราอย่ามาเป็นผู้รับใช้เขาเลย นี้เป็นเพียงคำที่แทรกเข้ามาเท่านั้น ความหมายก็คือ พวกเราอย่ามาเป็นผู้รับใช้ของผู้อื่นเลย ในคำว่า คำสั่งสอนของพระโคดมนี้ โดยปกติท่านเรียกปฐมฌานที่ได้นั่นเองว่า คำสั่งสอนของพระโคดม หมายความว่าอนุสรณ์ คือตามระลึกถึงปฐมฌานนั้น คำว่าพรากจิตทั้งหลาย คือพรากพวกจิตที่ประกอบด้วยกามคุณห้าอย่าง คำว่าโทษในเหล่ากาม คือได้เห็นโทษในกามทั้งหลายด้วยปฐมฌาน เพราะอำนาจการข่ม เพราะอำนาจการตัดได้ขาด ท่านเหล่านั้น ได้เห็นทั้งเครื่องประกอบ คือกาม และเครื่องผูก คือกาม ที่ชื่อว่า กามสัญโยชน์ด้วยมรรคที่สาม คำว่า เป็นเครื่องประกอบของผู้มีบาป หมายความว่า เป็นเครื่องประกอบ เป็นเครื่องผูกของผู้มีบาป คือของมาร คำว่า พ้นไปได้ยาก คือยากที่จะก้าวข้ามไปได้ คำว่า หมู่เทพรวมทั้งพระอินทร์ รวมทั้งประชาบดี ความว่า ผู้ที่ทำพระอินทร์ให้เป็นหัวหน้า แล้วเขาไปชื่อว่า รวมทั้งพระอินทร์ ผู้ที่ทำประชาบดีเทวราชให้เป็นหัวหน้า แล้วเข้าไปชื่อว่า รวมทั้งประชาธิปดี คำว่า เข้าไปในสภา ความว่า เข้าไปนั่งในที่ประชุม คำว่าผู้กล้า คือผู้กล้าหาญ คำว่าคลายกำหนัด คือปราศจากกำหนัด คำว่ากระทำธรรมที่ปราศจากมลทิน คือกระทำได้แก่ทำอนาคามิมรรค ที่ไม่มีมลทินให้เกิดขึ้น คำว่าตัดกามคุณที่ละเอียดเหมือนช้าง คือตัดเครื่องประกอบ คือกามและเครื่องผูกพันได้แล้ว ก็ก้าวล่วงพวกเทพชั้นดาวดึงส์ไป คำว่า ทรงเกิดความสลด คือแก่ท้าวสักกะ ผู้ทรงเกิดความสลด คำว่า ผู้ครอบงำกาม คือผู้ทรงครอบงำกามแม้ทั้งสองอย่าง คำว่า ผู้เสื่อมจากสติ คือผู้เว้นจากความระลึกถึงฌาน คำว่า แห่งสามท่านนั้น คือในสามท่านนั้น คำว่า ท่านหนึ่งยังอยู่ในภพนั้น คือที่เป็นผู้ยังอยู่ในพวกชั้นเลวนั้น มีเพียงผู้เดียวเท่านั้น คำว่า มีปกติตามระลึกถึงทางแห่งความตรัสรู้ คือมีปกติตามระลึกถึงอนาคามิมรรค คำว่า ย่อมดูถูกแม้แต่พวกเทพ คือดูหมิ่นได้แก่กฎเทวโลกแม้ทั้งสองชั้นให้ต่ำลง เพราะความที่ตนตั้งมั่นด้วยอุปจารสมาธิ และอัปปนาสมาธิ จึงเอาฝุ่นที่ติดเท้าตนมาโปรยใส่ศีรษะพวกเทวดา เหาะไปในอากาศได้ คำว่า ผู้ประกาศธรรมเป็นเช่นนี้ในศาสนานี้ คือหมู่สาวกเป็นผู้ประกอบด้วยคุณสมบัติเหล่านี้ ซึ่งเป็นคุณสมบัติของผู้ที่ประกาศธรรมเห็นปานนี้ในพระศาสนานี้ คำว่า ใครๆที่เป็นสาวกย่อมไม่สงสัยอะไรในข้อนั้น คือในสาวกเหล่านั้น ใครๆแม้จะเป็นสาวกรูปเดียวก็ไม่สงสัยในพระพุทธเจ้าเป็นต้น หรือในความเป็นทิศทั้งสี่ เป็นผู้ไม่ติดขัด ไม่ยึดมั่นในทิศทั้งหมดอยู่ บัดนี้เมื่อจะทรงสรรเสริญพระคุณของพระผู้มีพระภาคเจ้า จึงตรัสว่า ขอนมัสการพระพุทธเจ้า ผู้ทรงข้ามห้วงน้ำได้แล้ว ตัดความลังเลได้แล้ว ผู้ทรงชำนะ ผู้เป็นจอมชน ดังนี้ ในบทเหล่านั้น คำว่า ผู้ตัดความลังเลได้แล้ว คือตัดความสงสัยได้แล้ว คำว่า ผู้เป็นจอมชน คือผู้สูงสุดในโลกทั้งหมด คำว่า ธรรมใดของพระองค์ คือธรรมของพระองค์ใด คำว่า ท่านเหล่านั้นได้ถึงแล้ว คือเทพบุตรเหล่านั้นได้บรรลุแล้ว คำว่า กายพรหมปุโรหิต คือเมื่อพวกข้าพระพุทธเจ้ากำลังดูอยู่นั้น ก็กลายสรีระเป็นพรหมปุโรหิต มีคำที่ท้าวสักกะทรงขยายไว้ดังนี้ว่า เทพเหล่านั้น ทราบธรรมของพระองค์ใดแล้ว ในสามท่านนั้น ท่านทั้งสองนั้นได้ถึงคุณพิเศษ ขณะที่พวกข้าพระองค์เห็นกันอยู่นั้น ก็บรรลุกายเป็นพรหมปุโรหิต แล้วได้บรรลุคุณพิเศษคือมรรคผล ท่านผู้นิรทุกข์ ถึงพวกข้าพระองค์ก็มาเพื่อบรรลุธรรมนั้น คำว่ามาแล้ว คือถึงพร้อมแล้ว คำว่า พวกข้าพระองค์ ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ประทานพระโอกาส แล้วจะพึงทูลถามปัญหา ท่านผู้นิรทุกข์ หมายความว่า ถ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าจะประทานพระโอกาส ทีนั้น ท่านผู้นิรทุกข์ พวกข้าพระองค์ ผู้ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ประทานพระโอกาสแล้ว ก็จะพึงทูลถามปัญหา คำว่ายักษ์ วงเล็บ พระอินทร์ วงเล็บปิด นี้ เป็นผู้บริสุทธิ์มานานแล้วแหละ คือเป็นผู้บริสุทธิ์ บริสุทธิ์ดีจำเดิม แต่กาลนานแล้ว กาลนานเท่าไหร่ นานจำเดิม แต่ครั้งเป็นมาฆมานพ ในหมู่บ้านมัจจละ แคว้นมคธ ครั้งพระพุทธเจ้ายังไม่ทรงเกิดขึ้นมาแล้ว ดังมีเรื่องเล่ามาว่า ครั้งนั้น วันหนึ่ง มาฆมานพนั้น ลุกขึ้นแต่เช้าตรู่ แล้วไปสู่ที่ทำงานประจำหมู่บ้าน ของพวกคนกลางหมู่บ้าน เอาปลายเท้านั่นแหละ เขี่ยก้อนดินและขยะมูลฝอยออกไป ทำที่ซึ่งตนยืนให้น่ารื่นรม คนอื่นก็มายืนในที่นั้น ด้วยเหตุเพียงเท่านั้นเอง เขาก็กลับได้ความระลึก จึงถางที่เท่าวงสนามกลางหมู่บ้านแล้ว ก็ขนทรายมาเกลี่ยลง ขนเอาฟืนมาก่อไฟในเวลาหนาว ทั้งหนุ่มสาวและผู้เฒ่าผู้แก่ ก็พากันมานั่งในที่นั้น ต่อมาวันหนึ่ง เขาเกิดความคิดว่า เมื่อเราไปเมือง ก็เห็นพระราชาและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เป็นต้น คนทั้งหลายต่างก็กล่าวกันว่า ในพระจันทร์และพระอาทิตย์เหล่านั้น ต่างก็มีเทพบุตรชื่อจันทร์ เทพบุตรชื่อสุระ พวกเหล่านั้นทำอะไรหนอ จึงได้สมบัติเหล่านี้ ต่อมาจึงคิดได้ว่า สิ่งอื่นไรไม่มี ต้องทำบุญเท่านั้น เราคิดว่า ถึงเราเองก็ต้องทำบุญให้สมบัติอย่างนี้เหมือนกัน เขาจึงลุกขึ้นตั้งแต่เช้าตรู่ ดื่มข้าวต้ม แล้วก็ถือเอาพร้า ขวาน เสียมและสาก ไปทางที่ใหญ่สี่แยก เอาสากงัดก้อนหินให้ไหว แล้วกลิ้งไป เอาไม้มาสอดใส่เพลายาน ปราบที่ขรุขระให้เรียบราบแล้ว ก็สร้างศาลาตรงทางใหญ่สี่แพร่ง ขุดสระบัว ผูกสะพาน ทำงานอย่างนี้ตลอดวัน ตะวันตกจึงกลับบ้าน มีคนอื่นถามเขาว่า เพื่อนมาคะ คุณออกไปตั้งแต่เช้า ตกเย็นจึงมาจากป่า คุณทำงานอะไร ผมทำบุญสร้างทางไปสวรรค์ ชื่อว่าบุญนี้คืออะไรกันเพื่อน คุณไม่รู้จักหรือ เออ ผมไม่รู้จัก เวลาไปเมือง ท่านเคยเห็นพวกราชาและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เป็นต้นหรือ เคยเห็นครับ พวกนั้นทำบุญแล้วจึงได้ตำแหน่งนั้น ผมเองก็จะทำงานที่ให้สมบัติอย่างนั้นบ้าง คุณเคยฟังไหมว่า เทพบุตรชื่อจันทร์ และเทพบุตรชื่อสุระ เออ เคยฟัง ผมก็จะถางทางไปสวรรค์นั้น เออ ก็บุญกรรมนี้เหมาะสำหรับคุณเท่านั้น หรือสำหรับคนอื่นก็เหมาะด้วย บุญนั้นไม่กีดกันใครๆหรอก ถ้าอย่างนั้น พรุ่งนี้เวลาไปป่าคุณเรียกผมด้วยนะ วันรุ่งขึ้น เขาก็พาคนนั้นไป ด้วยประการฉะนี้ ในหมู่บ้านนั้น จึงมีคนอยู่ในวัยฉกรรจ์ รวมสามสิบสามคน ทุกคนล้วนแต่เป็นไปตามนายมาคะทั้งนั้น พวกเขาเที่ยวทำบุญเป็นเอกฉันท์ วันใดไปเมื่อจะปราบทางให้ราบปราบวันเดียวเท่านั้น เมื่อจะขุดสระบัว สร้างศาลา สร้างสะพาน ก็ให้เสร็จในวันเดียวเท่านั้น ต่อมาผู้ใหญ่บ้านของพวกเขาคิดว่า แต่ก่อน เมื่อพวกนี้ยังดื่มเหล้าและยังฆ่าสัตว์เป็นต้น เราย่อมได้ทรัพย์ด้วยอำนาจกหาปณะเล็กน้อยเป็นต้นบ้าง ด้วยอำนาจภาษีอาชญาบัตรบ้าง เดี๋ยวนี้ตั้งแต่พวกนี้ทำบุญ รายได้จำนวนนั้นก็ขาดไป เอาละ เราจะทำลายพวกนั้นในราชตระกูล จึงเข้าเฝ้าพระราชา กราบทูลว่า มหาราช ข้าพระพุทธเจ้าพบกองโจร พระราชา ที่ไหนกันพ่อ ผู้ใหญ่บ้าน ในหมู่บ้านข้าพระพุทธเจ้า ราชา โจรชนิดไหนกันพ่อ ผู้ใหญ่บ้าน ชนิดทำผิดต่อพระราชาพระองค์ พระราชา ชาติอะไร ผู้ใหญ่บ้าน ชาติชาวบ้านพระองค์ พระราชา ชาวบ้านจะทำอะไรได้ เมื่อเธอรู้เช่นนั้น ทำไมจึงไม่บอกเรา ผู้ใหญ่บ้าน มหาราช ที่ไม่กราบทูลพระโคพระอาชญา บัดนี้ขอพระองค์อย่าพึงลงพระอาชญาแก่ข้าพระพุทธเจ้า ลำดับนั้น พระราชาทรงคิดว่า ผู้ใหญ่บ้านนี้ร้องเสียงดังจึงทรงเชื่อ จึงตรัสว่า ถ้าอย่างนั้น เธอนั่นแหละจงไป นำพวกโจรเหล่านั้นมา แล้วก็ประทานกำลังส่งไป ผู้ใหญ่บ้านนั้นก็ไปล้อมพวกนั้น ขณะที่ทำงานประจำวันในป่าเสร็จแล้ว นั่งรับประทานอาหารเย็นกลางหมู่บ้าน แล้วกำลังปรึกษากันว่า พรุ่งนี้พวกเราจะไปทำงานอะไร จะปราบทางให้เสมอกัน จะขุดสระ หรือจะผูกสะพาน แล้วสำทับไปว่า อย่าขยับเขยื้อนนะ นี่คำสั่งในหลวง มัดแล้วก็จูงไป ลำดับนั้น พวกผู้หญิงของคนเหล่านั้น ได้ฟังว่า นัยยะว่าพวกสามีของพวกเราเป็นโจรกบฏต่อพระราชา เจ้าหน้าที่เขาหาว่าเป็นโจร จึงมัดนำออกไป จึงพูดว่า พวกนี้เป็นคนโกงมานานแล้ว แต่ละวันละวันมีแต่พูดว่าทำบุญ แล้วก็ไปป่าท่าเดียว งานการทุกอย่างเสื่อมทรามหมด ในเรือนจะหาอะไรก้าวหน้าสักนิดก็ไม่มี มัดให้ดี นำไปให้ดี แม้แต่ผู้ใหญ่บ้านก็นำพวกเขาไปแสดงแด่พระราชา พระราชายังไม่ทันได้ทรงสอบสวนเลย ตรัสว่า จงให้ช้างเหยียบ เมื่อพวกเขาถูกนำไป มาคะพูดกับคนนอกนี้ว่า เพื่อน พวกคุณจะทำตามคำของผมได้ไหม เมื่อทำตามคำของคุณนั่นแหละ พวกเราจึงถึงภัย ถึงเช่นนั้นก็เถอะ เราก็ยังทำตามคำของคุณ ว่าแต่คุณเถอะ จะให้พวกเราทำอะไร พรรคพวกว่า เพื่อนมาเถอะ นี่เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับผู้ที่ท่องเที่ยวในวัฏฏะ ก็พวกท่านเป็นโจรหรือ มาคะชี้แจง และถามพรรคพวก พวกเราไม่ใช่โจร พรรคพวกตอบอย่างแข็งขัน ชื่อว่าการกระทำสัจจะจะเป็นที่พึ่งของโลกนี้ ฉะนั้น ถ้าพวกเราแม้ทั้งหมดเป็นโจร ขอให้ช้างจงเหยียบ ถ้าไม่เป็นโจร อย่าเหยียบ ขอให้พวกคุณจงกระทำสัจจะดังว่ามานี้ มาคะแนะนำ พวกเขาก็ได้ทำอย่างนั้น ช้างแม้แต่จะเข้าใกล้ก็ไม่ได้ ร้องพลางหนีไปพลาง แม้จะเอาเหล็กแหลม หอก และขอสับสักเท่าไหร่ ก็รั้งไว้ไม่อยู่ พวกควานช้างจึงไป กราบทูลพระราชาว่า พวกข้าพระพุทธเจ้า ขับช้างเข้าไปใกล้ไม่ได้ ถ้าอย่างนั้น ก็เอาเสื่อลำแพนคลุมปิดข้างบนพวกมัน แล้วให้เหยียบสิ พระราชาตรัสสั่ง เมื่อครอบเสื่อลำแพนไว้ข้างบนแล้ว เจ้าช้างก็ยิ่งร้องเป็นสองเท่า พลางก็หนีไป พระราชาทรงฟังแล้ว ก็ทรงมีรับสั่งให้เรียกตัวการยุแย่มา แล้วตรัสว่า พ่อ ช้างมันไม่อยากเหยียบ ทราบด้วยเกล้าขอเดชะ มานพผู้เป็นหัวหน้ารู้มน นั่นเป็นอานุภาพของมนแท้เทียว ผู้ใหญ่บ้านสนองพระดำรัส และกราบทูลใส่ความต่อ พระราชาทรงมีรับสั่งให้หัวหน้านั้นเข้าเฝ้า แล้วตรัสถามว่า เขาว่าแกมีมนหรือ ขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าไม่มีมน แต่พวกข้าพระพุทธเจ้าได้กระทำสัจจะกิริยาไว้ว่า ถ้าพวกเราเป็นโจรของพระราชาก็ขอให้เหยียบเถิด ถ้าไม่เป็นโจรขออย่าเหยียบ นั่นเป็นอำนาจของสัจจะกิริยาของพวกข้าพระพุทธเจ้า พระราชา แล้วก็พวกพ่อกระทำงานอะไร หัวหน้า พวกข้าพระพุทธเจ้าปราบทางที่ขรุขระให้เรียบ สร้างศาลาในทางใหญ่สี่แยก ขุดสระบัว ผูกสะพาน ขอเดชะ พวกข้าพระพุทธเจ้าเที่ยวสร้างบุญกรรมเห็นป่านนี้ พระราชา ผู้ใหญ่บ้านยุยงพวกพ่อเพื่ออะไร หัวหน้า เวลาที่พวกข้าพระพุทธเจ้าประมาท เขาย่อมได้สิ่งนี้และสิ่งนี้ เวลาไม่ประมาท สิ่งนั้นก็ไม่มี ด้วยเหตุนี้จึงยุยง พระราชา พ่อช้างเชือกนี้เป็นเดรัจฉาน แม้มันก็ยังรู้คุณของพวกพ่อ ข้าเองแม้เป็นมนุษย์ก็ไม่รู้ ข้าขอยกหมู่บ้านที่อยู่ของพวกพ่อ เป็นหมู่บ้านปลอดภาษีที่ใครๆมาเก็บไม่ได้ แล้วให้แก่พวกพ่อนี้แหละอีก ถึงช้างนี้ก็จงเป็นของพวกพ่อเหมือนกัน ส่วนตัวการยุแย่ขอมอบให้เป็นทาสของพวกพ่อนี้แหละ ตั้งแต่นี้ไปขอให้พวกพ่อจงทำบุญเพื่อข้าบ้างนะ ตรัสแล้วก็พระราชทานพระราชทรัพย์ให้ แล้วก็ทรงปล่อยไป พวกเขารับพระราชทรัพย์แล้ว ก็เปลี่ยนเวรขึ้นช้างกันไป พลางปรึกษากันว่า เพื่อนเอ๋ย ธรรมดาว่าบุญกรรม เป็นของที่ต้องทำเพื่อประโยชน์แห่งภพในอนาคต เพราะบุญนั้นของพวกเราให้ผลในอัตภาพนี้แหละ เหมือนอุบลเขียวที่ผลิตดอกออกผลภายในน้ำ บัดนี้พวกเราจะทำบุญให้ยิ่งขึ้นไป พวกเราจะทำอะไร เราทำสิ่งถาวรในทางใหญ่สี่แยกแล้ว สร้างศาลาสำหรับพักของมหาชน แต่กับพวกผู้หญิงจะไม่ยอมให้มีส่วนร่วม เพราะเมื่อพวกเราถูกเจ้าหน้าที่หาว่าเป็นโจรจับพาไป ในพวกผู้หญิงแม้คนเดียวก็ไม่ทำแม้แต่เพียงเอาใจช่วย มีแต่ส่งเสริมว่ามัดดีๆ จับดีๆ เพราะฉะนั้น พวกเราจะไม่ยอมให้พวกผู้หญิงเหล่านั้นมามีส่วนร่วม พวกเขาก็พากันไปเรือนตน ให้ข้าวสามสิบสามก้อน นำหญ้าสามสิบสามกำแก่ช้าง ทั้งหมดนั้นก็เต็มท้องช้าง พวกเขาเข้าป่าตัดไม้ ช้างก็ลากเอาไม้ที่ตัดแล้วตัดแล้วมาวางไว้ที่ทางเกวียน พวกเขาช่วยกันถากไม้ เริ่มสร้างศาลา